ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่แปดร้อยสี่สิบพอเห็นความมุ่งมั่นของหวังหลินส่วนลู่อาจึงไม่ได้หยุดเขาต่อเขาเฝ้าดูหวังหลินก้าวเดินไปยังขั้นที่สองร้อยหนึ่ง แรงกดดันจากภูเขากุยเต้ากลายเป็นแรงกดดันเกินคำอธิบาย และกระแทกลงใส่หวังหลิน ช่องว่างระหว่างพลังในขั้นที่สองร้อยและสองร้อยหนึ่ง นับว่ามหาศาลอยู่มาก หากก่อนหน้านี้ตัวเขาต้องใช้พลังทั้งหมดและการเผาผลาญโครงร่างตะวันมหาชั้นฟ้าเพื่อข้ามไป เช่นนั้นตอนนี้มันคือทะเลทั้งผืนที่กำลังโหมกระหน่ำใส่เขา หลังจากก้าวไปได้เพียงขั้นเดียว วังหลินก็หน้าซีดร่างกายก็เริ่มสั่น โลหิตเองก็เริ่มไหลออกมาจากมุมปากอย่างต่อเนื่อง กระดูกกำลังถูกบดขยี้เลือดเนื้อฉีกขาดวิญญาณดั้งเดิมกำลังแตกสลายและวิญญาณกำลังถูกลบล้างออกไป เขาเหมือนเรือที่กำลังล่องอยู่ในทะเลเป็นเรือที่เปราะบางและกำลังเผชิญหน้ากับพลังของทั้งมหาสมุทร ทว่าวังหลินไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้ยอมถอย แม้เส้นทางต่อไปจะอันตรายแต่ตัวเขาไม่เคยยอมละทิ้งโอกาส มันคือโอกาสเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตเขาบางทีอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายนับตั้งแต่ที่เขาประสานพวกมันล้มเหลวไปในครั้งแรก เมื่อเขายอมแพ้ไปแล้วไม่เพียงจะล้มเหลวในการประสานมันคงกลายเป็นรอยแผลในใจกลายเป็นเงาของกุยเต้าที่เขาจะไม่อาจต้านทานได้ ซึ่งสามารถสร้างความหวาดกลัวได้อีกนาน มหาชั้นฟ้ากุยเต้าข้าต้องเดินผ่านสามร้อยขั้นนี้ไปให้ได้ ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดภายในร่างกายเขากำลังร้องคำรามทว่าเขากลับระงับมันไว้ และสงวนพลังคำรามนี้เพื่อก้าวเดินต่อไป พอก้าวครั้งที่สองจิตใจวังหลินก็เริ่มสั่น ร่างกายก็เริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรงแต่สัมผัสได้ชัดเจนว่าพลังทั้งสองสาย กำลังถูกแรงกดดันนี้บังคับให้ประสานกัน แต่ขณะที่พวกมันประสานกันได้เกิดพลังต่อต้านอันน่าตกตะลึง ถ้าไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากภูเขา ตัวเขาคงไม่มีทางหยุดยั้งพลังต่อต้านนี้ และการประสานนี้คงล้มเหลวไปแล้ว แต่ตอนนี้วังหลินไม่จำเป็นต้องระงับมันเอาไว้เนื่องจากแรงกดดันจากภูเขากุยเต้าทำหน้าที่ในการระงับพลังการต่อต้านให้เขาไปแล้ว ตัวเขาพยายามก้าวไปขั้นที่สาม สี่ ห้า และหก แม้จะสั่นเทาทว่าร่างกายก็มีความอดทนอย่างประหลาด ความอดทนช่วยค้ำจุนกระดูกสันหลัง ทำให้ตัวเขามองขึ้นไปเผชิญหน้ากับทุกคนได้ ขั้นที่เจ็ดขั้นที่แปดตัวเขาก้าวไปถึงขั้นที่สองร้อยแปด เส้นเลือดก็เริ่มปูดขึ้นมาเสียงแตกร้าวก็เริ่มดังจากในร่างราวกับกระดูกกำลังเสียดสีกันอยู่แต่สายตายังคงไม่ยอมแพ้เขารู้สึกว่าพลังทั้งสองสายกำลังประสานกันภายใต้แรงกดดันนี้ นาทีนั้นตัวเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างกันออกไป พลังโบราณข้างนอกและระดับบ่มเพาะเทพอยู่ข้างใน การประสานของพลังเทพและพลังโบราณให้กลายเป็นหนึ่ง ขณะที่เขาก้าวเดินไปถึง สองร้อยเก้า สองร้อยสิบ วินาทีที่เหยียบลงไปแล้ว ในที่สุดพลังทั้งสองสายก็ประสานกัน จนเกิดเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งภายใต้แรงกดดันจากภายนอก พลังของเศษเสี้ยวนี้มีพลังเทพและพลังโบราณ แต่ก็นับว่าเป็นพลังของวังหลินด้วยเหมือนกัน เมื่อพลังสายนี้ได้ปรากฏ ภาพเหตุการณ์หนึ่งได้ปรากฏขึ้นในท้องฟ้า ทำให้ส่วนล่วงและร่างที่อยู่ในสายหมอกบนยอดหอคอยต้องลืมตาอย่างตกตะลึง ท้องฟ้าเองก็เปลี่ยนจากสีครามไปเป็นสีทอง ท้องฟ้าทองเปล่งประกายเจิดจ้า และแผ่กระจายไปทั่วสารทิศ พริบตาเดียวท้องฟ้าภายในรัศมีหลายแสนลี้ได้เปลี่ยนกลายเป็นสีทอง ท้องฟ้าสีทองสามารถเห็นได้ไกลสุดตา เป็นภาพที่น่าตกตะลึง สีทองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากวิชาในเผ่าโบราณ ท้องฟ้าสีทองโดยธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดจากวิชานั้นไม่เคยมีขึ้นมาก่อน การปรากฏของฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ส่วนรั่วต้องมองขึ้นไป พื้นดินของเผ่าโบราณเป็นสีดำ แต่ภายใต้ท้องฟ้าสีทองนี้กลับทำให้มันเข้มมากขึ้น ทั่วทั้งพื้นดินตอนนี้จึงถูกปกคลุมไปด้วยความมืดไร้สิ้นสุด หากมีคนมองไปยังพื้นดินสีดำ จิตใจจะเกิดอาการตกตะลึง มันคือเก้าบทเพลง สามสัญญาณ สัญญาณแรก ท้องฟ้าสีทองและปฐพีสีดำ เก้าบทเพลง สามสัญญาณเป็นปรากฏการณ์ที่ปรากฏขึ้น ตอนที่บรรพชนเทพและบรรพชนโบราณได้ถือกำเนิด เก้าบทเพลงคือบรรพชนโบราณ สามสัญญาณคือบรรพชนเทพ นอกจากการถือกำเนิดของแต่ละฝ่ายแล้ว ปรากฏการณ์เหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้มันได้เกิดขึ้นบนภูเขากุยเต้า ท้องฟ้าสีทองและปฐพีสีดำได้เปล่งประกายอย่างแปลกประหลาด รอบด้านกลายเป็นเงียบสงัดในทันที ความคิดเดียวในหัวของวังหลินตอนนี้คือไปถึงขั้นที่สามร้อย และระหว่างกระบวนการนี้จะเกิดการประสานพลังเทพและพลังโบราณเข้าด้วยกัน เมื่อท้องฟ้าสีทองปฐพีสีดำได้ปรากฏ วังหลินเหยียบไปบนชั้นที่สองร้อยสิบเอ็ด ภูเขากุยเต้าคล้ายกับสั่นไหว วังหลินรู้สึกว่าภูเขานับไม่ถ้วนกำลังกดทับเข้าใส่ แต่ตัวเขาก็ก้าวไปอีกขั้นโดยไม่ลังเล ก้าวที่สิบเอ็ดจนถึงก้าวที่สิบสี่จนกระทั่งสุดท้ายก้าวที่สิบเก้า ทุกย่างก้าวตัวเขาจะสั่นมาก เขาอ่อนแอมาก แม้กระทั่งพลังวิญญาณดั้งเดิม และวิญญาณตัวเขาเองกำลังสั่นไหว ภายใต้แรงกดดัน ราวกับไม่สามารถทนได้อีกต่อไป พอก้าวไปบนชั้นที่สองร้ ร้อยสิบเก้า ร่างกายเขาเริ่มแตกสลายแต่ทว่ามันสลายเป็นควันสีดำ และกลับคืนร่างเดิมอย่างรวดเร็ว ตัวเขากระทั่งยอมใช้พลังของมือสังหารเพื่อฟื้นคืนร่างกาย ตราบใดที่วิญญาณเขาไม่ถูกทำลาย ตัวเขาสามารถบังคับประสานพลังนี้ได้หลายครั้งตราบใดที่เขาต้องการ อย่างไรก็ตามภายใต้แรงกดดันที่มีอยู่ตอนนี้แม้จะสามารถฟื้นคืนร่างได้นับพันครั้งเขาก็อาจจะยังไม่สามารถประสานพลังขึ้นได้เพราะวิญญาณเขาอาจจะตายไปก่อน แต่แรงกดดันที่คุกคามถึงชีวิตแบบนี้ ถึงเป็นเครื่องมือที่ดีสุดในการประสานพลังเทพและพลังโบราณหวังหลินกู่ร้องคำราม ฝ่ามือนั้นเหยียบย่ำไปบนขั้นที่สองร้อยยี่สิบเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณอย่างบ้าคลั่งเท้าของหวังหลินก็พังทลายกลายเป็นควันสีดำนับสิบครั้ง ก็เกิดอีก หลายสิบครั้งจนในที่สุดเขาก็ประคองตัวเองได้ เมื่อเขายังยืนอยู่ได้บนท้องฟ้าสีทองปฐพีสีดำก็เกิดเสียงเสียงนี้ไม่ได้ชัดเจนนักแต่ไม่นานมันก็ผ่านเข้ามากลายเป็นเสียงที่ชัดเจนหากฟังดีๆมันคือเสียงของสายลมแต่ที่น่าประหลาดคือไม่มีลมพัดแม้แต่น้อยมันเป็นเสียงที่เหมือนกับบทเพลง กระนั้นตอนที่เสียงสายลมดังส่วนลั่วมีใบหน้าเปลี่ยนไป คนชุดเทาทั้งสี่ที่นั่งอยู่ในเสาทั้งสี่ก็ลืมตาพวกเขามองท้องฟ้านั้น ส่วนล่างที่อยู่ในสายหมอกก็ลืมตาขึ้นมองท้องฟ้าสีทองปฐพีสีดำและคิด บทเพลงวายุสวรรค์ บทเพลงแรกของเก้าบทเพลงภายในร่างวังหลินเกิดการประสานพลังทั้งสองสายขึ้นมาอีกเศษเสี้ยว มันไม่ได้ไหลเวียนอยู่ในร่างแต่รวมอยู่เป็นหลักแหล่ง ขณะพลังเทพและพลังโบราณประสานกันอย่างต่อเนื่อง พลังสายนี้ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างช้าๆแต่วังหลินรู้สึกว่าถึงแม้เขาจะไม่สามารถมองทะลุพลังได้ มันก็เป็นพลังที่เหนือชั้นกว่าพลังเทพและพลังโบราณไปแล้วมันคือพลังที่เขาต้องการจากการประสานพลังนับเป็นความเสียใจที่ล้มเหลวเมื่อครั้งนั้น เขาได้ยินเสียงเพลงแห่งสายลม มีเสียงดังลอดผ่านมาราวกำลังขับขานและเล่าเรื่องราวทว่าหวังหลินไม่เข้าใจ เช่นเดียวกับที่เขาไม่เข้าใจเสียงพึมพำในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหวังหลินรู้สึกเหนื่อยแต่ก็ยังก้าวเดินขึ้นภูเขากุยเต้าเขาเดินต่อไปจากขั้นที่สองร้อยยี่สิบทุกๆสองขั้นร่างกายจะพังทลายและกลายเป็นสีดำก่อนจะก่อเกิดใหม่ กระทั่งวิญญาณและวิญญาณดั้งเดิม กำลังจะทนไม่ได้ ราวกับเขาเข้าใกล้ขีดจำกัด หนึ่งเก้า สองเก้า หนึ่งเก้า พอวังหลินก้าวไปยังขั้นที่ส องร้อยสามสิบ จึงกากเลือด แต่กลับเป็นภาพที่น่าตกใจอย่างมาก เพราะนาทีที่โลหิตหยดลงไป เสียงที่สองก็ดังขึ้นมาในบทเพลงวายุสวรรค์ มันคือเสียงของสายฟ้า ซึ่งดังไปทั่วทุกทิศ สายฟ้าคล้ายกับคำราม แต่ก็มีจังหวะดุจเสียงเพลงสายฟ้าแห่งสวรรค์ สายฟ้าดังกึกก้องประสานกับบทเพลงวายุ ทั้งสองเสียงประสานกันราวกับม้านับล้านตัวพุ่งทะลุผ่านท้องฟ้าสีทอง ปัตภีสีดำ ตอนที่บรรพชนโบราณถือกำเนิด เขามาพร้อมกับเก้าบทเพลง หากทั้งเก้าบทเพลงปรากฏขึ้นมา พวกมันจะกลายเป็นบทเพลงวันเกิด ลือกันว่าตั้งแต่ยุคโบราณ เมื่อทั้งเก้าบทเพลงสามสัญญาณปรากฏบนแผ่นดินเซียนดารา ผู้สืบทอดของบรรพชนเทพ และบรรพชนโบราณจะได้ปรากฏตัวขึ้น ส่วนลั่วก็มองวังหลิน เขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถมองทะลุสิทธิ์ตัวเองได้ ในโลกถ้ำข้าเห็นเขามีเนตรสีเงิน นี่เป็นแค่ข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินเซียนดารา จะกลายเป็นเขาหรือไม่ ส่วนลั่วเองก็อยู่ในภวังค์ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะให้เชื่อทุกอย่างก็คงเป็นไปได้ยาก เก้าบทเพลงสามสัญญาณ บทเพลงแรกคือวายุสวรรค์ บทเพลงที่สองคือจังหวะสายฟ้าเตาแห่งสวรรค์ บทเพลงที่สามคือคุยเมคาต้นกำเนิด คุยเมคาต้นกำเนิดนี้มาจากก้อนเมฆสีขาวที่ปรากฏในท้องฟ้าสีทอง มันดังสะท้อนไปทั่วฟ้า ก่อนจะเข้าสู่จิตใจทำให้ผ่อนคลายราวกับต้องการหลับไหล พอวังหลินก้าวไปยังขั้นที่สองร้อยสี่สิบ เสียงคุยจึงได้ปรากฏ มันอัศจรรย์ยิ่ง และคาดว่าสิ่งมีชีวิตคงไม่สามารถสร้างเสียงนี้ขึ้นมาได้ มันเกิดจากหลุมนับไม่ถ้วนที่อยู่ในก้อนเมฆ มีสายลมพัดผ่านเข้ามา มันประสานกับสายลมจนกลายเป็นเสียงอันน่าอัศจรรย์ ยิ่งสายฟ้าส่งเสียงดุจกอง จึงก่อเกิดเป็นการประสานกับเสียงแห่งสายลม อันวิเศษมาก เสียงเพลงขับขานทำให้ผู้คนลืมตัว ส่วนลั่วจมความคิดไปกับเสียงเพลงและหลับตาลง เสาทั้งสี่ทิศของหอคอย ชายชุดดำทั้งสี่ก็เงี่ยหูฟัง ความทรงจำไหลผ่านความคิด ทางด้านบนยอดหอคอยมีเสียงถอนหายใจดังออกมา วังหลินที่ยืนอยู่บนขั้นที่สองร้อยสี่สิบได้ยินเสียงเพลงนั้น ในสายฟ้าและในก้อนเมฆ เสียงทั้งหมดล้อมรอบวิญญาณดั้งเดิม และร่างกายทำให้รู้สึกถึงความอบอุ่น ค่อยๆหล่อเลี้ยง อาการบาดเจ็บที่เขาได้รับจากการก้าวเดินขึ้นบันได แต่ละขั้นเริ่มฟื้นฟูกำลังกลับมาด้วยบทเพลงบทนี้ แม้แต่พลังเทพและพลังโบราณยังประสานกันมากขึ้น ผ่านไปสักพัก วังหลินมีแววตาเป็นประกายมาก เขายกเท้าขึ้นก้าวขึ้นไป สีหน้าท่าทางไม่ดุดันอีกแล้ว แต่สงบนิ่ง ดวงตาไล่สีแดงโลหิตและก้าวเดินไปอย่างมั่นคง ท้องฟ้าสีทองคือแสงพื้นดินสีดำคือถนนหนทางสายฟ้าคือเสียงกลอง สายลมคือเสียงขลุ่ยและจังหวะ ทั้งหมดนี้ได้พาหวังหลินก้าวเดินขึ้นสู่ขั้นที่สองร้อยห้าสิบได้อย่างแน่วแน่ วินาทีที่เท้าเหยียบลงไปอีกเสียงก็ดังขึ้นเป็นเสียงคล้ายกับฝนกำลังกระทบกับพื้น เสียงฝนดังกึกก้องไปทั่วอาณาเขตบริเวณประสานกับเสียงขลุ่ยทำให้บทเพลงอัศจรรย์ยิ่งกว่าเดิมราวกับมีสัมผัสแห่งชีวิตซ่อนเอาไว้ภายใน ส่วนลั่วลืมตาในจังหวะนั้น มองวังหลินและสูดหายใจโดยระดับบ่มเพาะและตัวตนของเขาซึ่งปกติจะไม่แสดงอาการตกตะลึงมากนะ ทว่าเสียงเพลงทั้งสี่ที่วังหลินกระตุ้นขึ้นมาได้สะเทือนถึงอารมณ์ความรู้สึกของส่วนลั่วไปด้วย ส่วนลั่วเลื่อนสายตาผ่านวังหลิน ขยับไปบนหอคอยคิดกับตัวเอง มหาชั้นฟ้ากุยเต้าท่านไม่ยอมรับตัวตนของเขา แต่ตอนนี้ข้าสงสัยว่าท่านคิดสิ่งใดอยู่ หรือจะเป็นศิษย์ข้าผู้ครอบครองโลหิตวิญญาณจะยอมรับตัวตนของท่านหรือไม่ บนยอดหอคอยยังคงสงบหลังจากถอนหายใจร่างนั้นก็หลับตาลงคล้ายกับดื่มด่ำกับบทเพลง ใบหน้าเผยความเศร้าและหวนรำลึก วังหลินหยุดเล็กน้อยขณะอยู่บนขั้นที่สองร้อยห้าสิบ หลังจากได้ยินเสียงฝนจึงหยุดลง บนขั้นที่สองร้อยหกสิบเขาได้ยินเสียงแห่งนภาเสียงนี้ลึกลับยิ่งเงียบสงัดแต่ในวินาทีนั้น กลับมีเสียงพึมพำคล้ายเสียงกระซิบออกมาจากท้องฟ้า ประสานกับสายลมสายฟ้าและก้อนเมฆเสียงฝน เมื่อเสียงนี้ปรากฏการประสานกันของพลังโบราณและพลังเทพอันน้อยนิด ก็เริ่มเผยความก้าวหน้าเนื่องจากแรงกดดันจากภูเขาที่เพิ่มขึ้นทว่าความเร็วของมันยังเชื่องช้ามาก ไม่รู้ว่านานแค่ไหนกว่าจะโคจรครบหนึ่งรอบ วังหลินไม่ได้เคร่งเครียดต้องขอบคุณห้าบทเพลงนี้เขาจึงรู้สึกว่าสงบทั้งภายในและภายนอกราวกับมีพลังไร้สิ้นสุดโลหิตวิญญาณในร่างวังหลินกำลังแสดงอาการหลอมละลาย นี่คือโลหิตวิญญาณที่ส่วนลวกขอให้มหาชั้นฟ้ากุยเต้าปลุกขึ้นมาแต่ก็ถูกปฏิเสธ วังหลินก้าวเดินไปทีละก้าวเมื่อฝ่าเท้าเหยียบย่ำบนขั้นที่สองร้อยเจ็ดสิบแก่นแท้ทั้งหมดในร่างจึงเกิดการหลอมละลาย ในนาทีนั้นร่างวังหลินไม่ได้มีเพียงแค่แก่นแท้เดียวแต่ยังมีแสงสีเงินในดวงตา ด้วยแสงนี้ทำให้ดวงตาวังหลินกลายเป็นสีเงินในดวงตาไร้อารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างเย็นละเยือกจนแม้แต่ดวงตาสีดำยังกลายเป็นสีเงิน จากนั้นกลิ่นอายเกินบรรยายได้กระจายออกมาจากร่างกาย มันคือกลิ่นอายที่ส่วนรั่วสัมผัสได้ตอนอยู่ในโลกธรรมเป็นความรู้สึกราวกับทุกอย่างกำลังจะถูกทำลาย ส่วนลั่วก็เผยท่าทีที่บอกไม่ถูก ท่ามกลางก้าวบทเพลงสามสัญญาณ เนตรสีเงินถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก้าวบทเพลงของบรรพชนโบราณสามารถทำให้ดวงตาคนกลายเป็นสีเงินได้ และสัญญาณที่สองคือดวงตาเหล่านี้ ชายชุดเทาทั้งสี่บนเสาสี่ด้านต่างก็ถอนสายตา และเมื่อมองหวังหลินอีกครั้งพวกเขาได้มองไปที่ดวงตาของหวังหลินด้วยความสับสน ราวกับมีหลุมดำอยู่ตรงนั้นกำลังกลืนกินความคิดของคนที่มอง ราวกับพวกเขาเกิดความดึงดูดอย่างประหลาด ส่วนล่างที่อยู่ในหมอกหลังจากคิดอยู่นานจึงเอ่ยว่า เก้าบทเพลงสามสัญญาณในร่างเจ้ามีห้าบทเพลงสองสัญญาณแล้ว ขึ้นมาสิหากเจ้าสามารถขึ้นมาที่ชั้นสามร้อยได้ข้าจะปลุกโลหิตวิญญาณเจ้าและเชิญเจ้าให้มาเจอข้า น้ำเสียงยังคงเยือกเย็นหวังหลินยืนอยู่บนชั้นที่สองร้อยเจ็ดสิบและไม่ได้ตอบเสียงเยือกเย็นนั้นหากเขายกเท้าและเดินขึ้นไปอีกครั้ง พอไปถึงขั้นที่สองร้อยแปดสิบพลังโบราณของเขาจึงเกิดการหลอมละลาย เมื่อหลอมละลายบทเพลงอีกหนึ่งได้เพิ่มเข้าสู่ห้าบทเพลง มันคือเสียงแห่งปัตตภีพื้นสีดำกำลังประกอบพิธีศพอันเวิงหวางไม่รู้ว่าเสียงพิธีศพเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่มันชัดเจนมันเป็นเพลงโศกเศร้าคร่ำครวญถึงคนตาย เมื่อประสานกับเสียงนภาจึงคล้ายกับส่วนผสมของชีวิตและความตาย ยิ่งเสียงแห่งสายลมก้อนเมฆสายฟ้าและสายฝนจึงกลายเป็นบทเพลงอันยิ่งใหญ่ เก้าบทเพลงสามสัญญาณ ข้าก็เคยได้ยินชื่อตอนนี้ปรากฏขึ้นมาหกบทเพลงและสองสัญญาณแล้ว เขารู้สึกว่าแก่นแท้และพลังโบราณได้หลอมละลายไป พวกมันไม่ได้หายไปแต่ประสานเข้ากับร่างกายในระดับที่ลึกล้ำอย่างยิ่ง เขาสัมผัสเศษเสี้ยวพลังใหม่ที่เกิดขึ้นจากการประสาน ทว่ามันเคลื่อนไหวเชื่องช้าอย่างยิ่ง บางทีคงใช้เวลาหลายปีหรืออาจจะหลายสิบปี ว่าจะโคจรให้ครบหนึ่งรอบ วังหลินยกเท้าขึ้นและต่อต้านพลังของภูเขากุยเต้าไปจนเหยียบขั้นที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวเขาก้าวไปทีละก้าวจนถึงสองร้อยเก้าสิบเขารู้สึกว่าพลังในร่างกายกำลังไหลเร็วขึ้นขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าตัวตนของแก่นแท้และพลังโบราณได้หายไป พวกมันอยู่ในวิญญาณดั้งเดิมและอวัยวะภายในทุกส่วนแก่นแท้ของเขาอยู่ในวิญญาณดั้งเดิมส่วนพลังโบราณอยู่ในอวัยวะภายในพวกมันคล้ายกับประสานกันเหมือนไม่ได้ประสานกันทว่าแตกต่างจากก่อนหน้าอย่างมาก เมื่อตัวเขาก้าวขั้นที่สองร้อยเก้าสิบ เสียงเพลงอีกบทเพลงหนึ่งก็ดังทว่าคนภายนอกไม่อาจได้ยินมีเพียงวังหลินเท่านั้นที่ได้ยินจากร่างกาย เสียงเพลงคือเสียงเพลงแห่งร่างกาย ตอนที่เขามองไป ขยับแขน ยกเท้า หายใจ รูขุมขนทั้งหมดก็เปิดและปิด เขาสร้างเสียงนี้ขึ้นมา มันก็คือเสียงของร่างกายเขา เสียงเหล่านี้เป็นเสียงที่เบาบางมาก พวกมันได้ประสานกับเสียงภายนอก เชื่อมรอบตัวหวังหลินให้กลายเป็นเสียงเพลง นี่คือเสียงเพลงที่เจ็ด หวังหลินฟังอยู่ขณะหนึ่ง และมองขึ้นไป เผยความมุ่งมั่น ท่านบอกว่าข้าไม่สามารถข้ามผ่านขั้นที่สามร้อยไปได้ เขายกอีกครั้ง เก้าสิบขั้นไปถึงขั้นที่สามร้อย เมื่อเขาเหยียบบนขั้นที่สามร้อย ชายชุดดำสองคนที่มีแววตาสับสนถึงกับหายตัวไป เกิดความเย็นชาขึ้นมา ทั้งสองเคลื่อนไหวและก้าวเท้า พุ่งหาวังหลิน แต่ละคนเข้ามาใกล้และต่อยออกไป กำปั้นเหล่านี้มีหมอกสีเทา มีศีรษะขนาดยักษ์ และศีรษะนั้นราวกับบ้าคลั่ง คำรามพุ่งเข้าหาวังหลิน ภายในร่างกายวังหลินเกิดเสียงระเบิดขึ้น ราวกับเป็นเสียงเต้นของหัวใจ แต่มันคือเสียงเพลงที่แปดซึ่งเกิดจากอวัยวะภายในของวังหลิน บทเพลงอวัยวะภายใน มันคือเสียงจากการขยับปอด เสียงหัวใจเต้น เสียงการสั่นสะเทือนของม้าม และการบิดตัวของตับ การทำงานของไต เสียงอวัยวะภายในทั้งห้ารวมกัน กลายเป็นเสียงบทเพลงขึ้นมา ส่งออกมาพร้อมกับเสียงจากร่างกาย ประสานกับสายลม ก้อนเมฆ สายฟ้าและสายฝน ในที่สุดก็พัวพันกับชีวิตและความตาย ทำให้ทั้งแปดเพลงระเบิดออกมา นาทีที่แปดเพลงส่งเสียงกึกก้องเวลาเดียวกัน พลังโบราณวังหลินที่อยู่ในอวัยวะภายในจึงแผ่กระจายไปทั่วเลือดเนื้อ ขณะเดียวกัน แก่นแท้ในวิญญาณดั้งเดิมจึงกระจายผ่านจุดดันเจียนออกมา เมื่อพลังทั้งสองสายแผ่กระจายออกมา รวมกันเป็นครั้งแรกในร่างกายวังหลิน พวกมันจึงประสานกัน พลังจากการประสานกันจำนวนมากได้โคจรผ่านร่างวังหลิน ด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ การโคจรที่น่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีกลับสำเร็จในพริบตาเดียว พลังที่ไม่ได้เป็นของเผ่าเทพหรือเผ่าโบราณ จึงโคจรสำเร็จ และวังหลินก็คำราม ไปซะ โอเค เจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ